ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าสู่ช่องของบ่จิตคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยกามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตน่ะอ่ามาจากบ้านนานาดงนาขามเนาะก็พอดีว่าเห็นนานาอ่าแม่ค้าชาวขายเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมาขายของโอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาอ่าอยากครับเนาะกะว่าสิลงไปอุดหนุนลงไปซื้อเมื่อกินแดงก็มานำกันกับบ่าวคำบ่าวคำสบายดี
โอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> บ่ลงบ่บ่ลงไปซื้อบ่
โอ้ลองซื้อเกลือกินบ่
แม่นเป็นตายากเลยบ่คำเว้ย
ลงไปเบิ่งใช่ไหม
แม่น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  กะโอเคเนาะพ่อพี่น้องกะมานำกันสามคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> คือสิม่วนแท้นี่ ป้าโตสบายดีเด้อสบายดีบ่สุขทุกคนเด้อ
ใครหมด
โอ้ไข่มดอันเท่าไหร่นี่นะ
ห้าพัน
อันห้าพันพี่น้องเมืองแน่ เป็นตาแซ่บเป็นตานัวแท้นี่
ดอกกระเจียวมี
แห้งก็มีเนาะ
โอ้เนาะพ่อพี่น้องแมงแข้งก็มีเนาะนี่กะ
เอง แม่นแหละ
โอ้แมงแข้งกะกล่องเท่าไหร่นี่นะ
สิบพัน
กล่องสิพันบ่นี่นะ
แม่น
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง
โคกนะลูก
อันนี้ได้สารไทยตัวนี้
ห้าพันน่ะนะ
อันห้าก็เรียกว่าห้าเบิดโมเมนบ่
บ่แม่นแล้วคนละแนว
<laughs> คนนั้นแน่บ่
เอาทางนี้ฮะ
อันนี้แซ่บบ่นี่นะ
ฮะ
แซ่บกว่าอันนี้บ่
แซ่บกว่าแซ่บกว่านี่
โอ้ <laughs> คือว่าคือว่าฮะ
ซื้อเบิ้ง
บ่คือบ่หามาให้ได้หลายคือแบบนี้เด้อสานี่
หามันหาบ่ได้มันหาได้
หาบ่ได้บ่ โอ้โอ้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสิมากลับมาซื้อซอยเนาะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหลายๆก่อนเนาะ
ซอยบ่
เด้อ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 
พากันมาขายอันอยู่นี่ซุมื้อบ่
โอ้โดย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 
ครับแม่จะบ่นี่
แม่น
โอ้น้องพ่อพี่น้อง มีดอกกระเจียว
เข้ากล้องอยู่ว่าเนาะ ย่านเข้ากล้อง
<laughs> ก็คือสีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องมีของมีเพลงเนาะ
มันยังยิ้มจะคักกันแต่
โอ้อันเท่าไหร่นี่
ห้าพัน
ห้าพันเนาะ กะอ๋อโดยโดยโดยมีเพลงพี่น้องเอ้ยบ่คำอยากยังบ่คำ
โอ้บ่จิตเลย
ซอยแน่
อยากยังอยากยัง
ก่อนเดี๋ยวเราก่อนว่ามีหยังนำเนาะ
บอลเล็กบอลน้อยหั่นแหล้วก็พอใจแล้ว
เขียนได้บ่จิตเลย
อยากได้เขียดบ่
ดอกกระเจียวก็เป็นแต่แซ่บได้บ่จิต
<laughs> ดอกกระเจียวก็เป็นแต่เสียบถามเพิ่นดูหาเท่าไรดอกกระเจียวน่ะ
ดอกกระเจียวเท่าไหร่เนาะแม่นี่
ซอยในเด้อนายเอ้ย เอาห้าพันแม่ห้าพัน
ขายจังไดแม่
อันห้าพันบ่
แม่นแหละ หา
คักอยู่ได้บ่คำเอ้ยกินมื้อนั้นคักอยู่กินมื้อน่ะ
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งเอ้า
เบิ่งลองเบิ่งว่าครับเลย
โอ้
อันนี้แหละเนาะมันคืองามเนาะ
เออเอา
เอาบ่ได้ให้มันเบิดเลยบ่เหรอครับ
เอาหมดเลยนะลูก
เอาบ่ได้นะครับ
เอาเบิดเบิดเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิดก็ได้
แม่นแม่น
เอาหมดแล้ว
หมดเลยเนาะ
เออ
เอาเบิดแล้วแม่นอยู่
สิบห้าพันเออเออ
เอาเอาใส่ถุงแล้วก็กองไว้นี่ก่อนเด้อแม่นแม่นแม่น
หมดเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออแม่นแหละมาเพชรกับน้อง
คือ ดอกกระเจียวเนาะพ่อพี่น้อง
แต่พอข้ามาจะไปกินคนเดียวนะ
<laughs>
บางมื้อกายมากอะบ่มีหยังเนาะไว้ก่อนครับมา
โอ
แม่นแหละมากับ
้
ประมาณ
พี่น้อง
อันนี้มันมันน้อยอันนี้เมื่อน้ำแน่แหละเขาหมดแหละเขาก็เมื่อน้ำ
โอ้มื้อนั้นมันจะบ่นี่น่ะ
คักดีพี่น้องเอ้ย
ขายไม่แค่คือกันเนาะพี่น้องเนาะพี่เนาะ
เออเด้อ สบายดีน้องน่ะสบายดีดู หนูมือสบายดีดู
บ่นี่นะ
<laughs> มาของอ่าอันอันไหนของน้องนะ
พี่น้องของหาพันเนาะเป็นไงนี่เนาะ
ฮะ ไม่แข้งบ่เนี่ยมาแต่ใช่ตอนนั้นน่ะ
มันแค่ไม่ข้อนะ
หึ บ่คือว่าเอามาขายหลายๆในแมงแข้งตัวนี้
มันบ่ได้
บ่
แต่ว่าหา
มันหายากคือว่า
เออเบิ่งหาน้องหน่ะเบิ่งหน่อย
มันก็ได้ขาย
อึ๊บเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องคือแมงแข้งที่ว่า
ห้าพันกะว่าห้าบาท
อันนี้น่ะแมงแข้งตัวนี้น่ะแซ่บพี่น้องเอ้ยแมงแข้งตัวนี้เนาะ
ไอ้หมูแดงคือกันบ่
แซ่บคัก แต่ว่าทางอ่าตัวนี้เป็นแมงแข้งหยังก็
แข็งจิก
บ่มี
แมงแข้งจิกเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ ไอ้บ่จิต
ไม่
อันนี้
อ๋อเป็นเค้งข้อเนาะอันนี้
แข็งข้อตัวนะ
ตัวนี้ทางน้องเพิ่นบ่ขาย
บ่ขายบ่นี่
บ่ขาย
อ้าว
โอ้บ่ขาย
เป็นหยังคือบ่ขายครับ
มันบ่ลาย บ่หลาย
มันน้อยไม่กินบ่หรือว่าแต่แต่ก่อนน่ะลายก็นี่เห็นบ่
บ่บ่หลาย
คือว่าหาไว้หลายๆนี่
อ๋อมีอยู่สี่ตัวหน่อยเนาะไอ้ห้าตัวเนาะ
โอ้
เออเขาเป็นขายสิขายจะได้ห้าตัวนี่นะ
แต่ โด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 
หืม
แต่กับไข่มดแดงนี่ลายพี่น้องเอ้ยลายดิไข่มดแดงนี่เนาะ
ขายเนาะว่ามันหน่อย
ว่าจังได
เขียดน้อยนี่
ลายของพี่น้องเนาะ
บ่คำยากบ่บ่คำ
อยากอยู่
ยากบ่
แกงเขียดน้อยเนาะ
อยากได้กินอยากกินแกงเขียดน้อยบ่ บ่คำบ่คำสิเอาบ่บ่คำอยากกินบ่อยากโอ้อยากกินกะอ่าไข่คู่เท่าไหร่เนี่ย
กินอยู่
เดี๋ยวก็จะซื้อมันแค่นี้แหละ
เหลือชาพุ่นบ่ โอ้พี่น้องมึงนี่ เด้อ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 
นี่พี่น้อง
โอ้หลายอยู่เนาะ
ขายเป็นใบอยู่บ่แต่ละมื้อนี่
หลาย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 
เอาบ่
เอาเอาเลยเอาเลยเอาก็ได้เอาเอาใส่ถุงให้นี่เด้อ
ขั่วขั่วมาเรียบร้อยแล้วบ่นี่ กินได้เลยเนาะไอ้เนาะ
โอ้โดยโดย
กินได้เลยหรอกพี่น้องเนาะ
กะสิซื้อให้บ่คำเพิ่นนี่เนาะพ่อพี่น้อง
โอ้ยขอบใจจิตอะไรเด้อบ่จิตเด้อโอ้ยใส่แกงเขียดน้อยเนาะมื้อนี้
เออ โดยโดยโดย เก่งขี้น้อยเอาอันนี้น้ำแม่บ่คำ
ไหนเนาะ
อ่าไข่มดแดง
แต่หมดแดงไม่ใส่เดียวนี่
เมนอันเท่าไรนี่น่ะ
ของห้าพัน
ห้าพันพี่น้อง
อันนี้แม่งเค้กนี่นะมันมันอยู่ใน
เมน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 
เราจะกินได้บ่
พริกเนาะ
ฮะ
เราจะกินได้บ่
อันไหนไข่มดแดงนี้
อ๋อพี่เดียวเขียดนี่
โอ้สิชื่อเมื่อให้ทับพ่อทับแม่บ่
ตัว
โอ
อ๋อ้เอาคำเอายังนี่
เขียดน้อย
โอ้โดยโดยอ่ะสั้นๆก็บ่เอาก็ได้เนาะทางนั้นก็เลยเออเพิ่นเอาแต่เขียนน้อยบ่บ่คำ
เอาเขียนน้อยบ่
โอ้บ่คำเพิ่นสิเอาแต่เขียนน้อยเนาะพี่น้องอ่ะป้าไปนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวสิมาจ่ายเงินน้ำดังพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะกับบ่ได้
อันบ่จิตได้กินชุดนั้นเนาะพี่น้องเนาะติดใจดอกกระเจียวเนาะแม่นะ
โดยโดย
เฮ้อดอกกระเจียวของไผน้องหน้านี่เฮ้อ
น้องนี่
น้องบ่เป็นคนหาน่ะ
โอ้ยไหม
ฮะ บ่ขายคู่เท่าไหร่นี่
ห้าพัน
ห้าพันบ่อันอันห้าพันบ่
แม่น
โอ้อันห้าพันพี่น้องงามงามเนาะจากกนาหาของจากธรรมชาติมาขายเนาะ อันนี้ก็สิโอ้ อันเบิดนี่เท่าไหร่น้องน่ะ
สิบพัน
หืม
สิบพัน
สิบพัน
ยังพอจะออกยังพอ
อ๋อ สิบพันเนาะพ่อพี่น้องก็อ่าใส่ถุงให้อ้ายด้วยฮะ
ยังเราไป
ใส่ถุงด้วย ก็เด็กน้อยอ๋อมีแต่ลูกเต้ามานั่งเผาแม่ขายเครื่องขายของเนาะ
แข้งน้ำแน่
โอ้
กะบ่ได้ย่างบ่ได้เนาะบาง
น้องหน้าชื่อว่านี่ได้นี่
แล้วแต่บางมื้อเนาะ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
โดย
โอ้ยิ้มหวานปานน้ำอ้อยเนาะนี่เนาะ อืมเลยเลยเลย
ตามเข้าเห็นนี่คือคนนี่คือหลายเพราะว่าอันเครื่องเอามาขายเนาะ
เออแม่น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  โอ้ยพี่น้อง
ได้นี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบัจิตน่ะสิไปเมาอันน่ะดอกกระเจียวอีกก่อนพี่น้องบัจิตน่ะมักเนาะอยากกินดอกกระเจียวพี่น้อง เลยเลยอันนี้การเท่าไหร่เนาะ
ซอยแน่ซอยได้นะ
ฮะ
เรากระเจี๊ยบผู้สาว
ดอกดอกกระเจียวผู้ชายนี่แซ่บบ่แซ่บเลยเนาะ
แซ่บเลย
เลยเลยเลย
ซอยได้ผู้ละสองเจ้าได้หมดแดงไง
อันนั้นไหนโดยชื่อว่าที่ไหนเนาะ
อ่อน
ฮะ
ชื่ออ่อน
ชื่ออ่อน น้องอ่อนบ่อายุเท่าไหร่ได้นี่ สิบหกปี เขาโรงเรียนอยู่บ่
ซอยเด้อ
อ๋อ อยู่ห้องไหนได้นี่
มสอง
โอ้อยู่ห้องมสองแล้วเนาะนี่เนาะ
เจ้าคนละเจ้า
คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะมาหาของมานั่งขายบ่
โดย
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียว
โอ้เดี๋ยวนี้มาผู้เดียวอันน่ะอยู่ทางเพื่อนเป็นอะไรทางนี้
สบายดี
สบายดีอยู่เนาะโอ้ ได้หาเงินมาอันนี้บ่ มาแบบมาขายตอนตอนวันวันพักแล้วก็เอาเงินเอาข้ามไปเข้าโรงเรียนเนาะโอ้
แข้งเด้อพุทธเด้อ
โอ้มาแซงกระจงไว้ให้มาจิ้นไหนมันแข็งน่ะเนาะ
ของนี่มาให้ นี่ตัวใหญ่
เออ โอ้ยเนาะ โอ้
แดงนี่ซอยเด้อ
มื้อนี้น่ะได้ขายจักชุดได้มื้อนี้
แดงที่ไหนเนาะเนาะเพราะว่า
สุดเดียวนี่
ชุดเดียวนี้แหละมีอย่างอีกนี่
ทอดดอกกระเจียวนี่
มีเท่าไหร่ก็เอ่อดอกกระเจียวนี้ โอ้ได้ขายไปจักพันแล้ว
สองกล่อง
เอาพูดกองอย่าพูดกอง
ขามสาขายสามถุงแล้ว โอ้ โดยโดยอ้าวนี่เก็บไปแห่นะไอ้ก่อนเด้อเสียเด้ออืม
ซอยได้มาแดง
โดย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 ก็คือสีประมาณนี้เดี๋ยวเนาะพี่น้องก็มีแต่ว่าตั้งใจเฮียนเนาะ ตั้งใจเฮียนเด้อ
นี่เด้อสอง
อันนี้อันเท่าไหร่นี่
ห้าพัน
อันห้าพันบ่ โอ้มานั่งอ่าตะโดนได้นี่
โดนเลย
โดนเนี่ยบ่ โอ้เพิ่นก็เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็หาเงินเนาะหาเงินอ่าไปหาไผไปหา โอ้น้องเองบ่ไปหา โอ้ น้องเพิ่นเป็นคนนานาหาดอกกระเจียวเนาะพ่อพี่น้องก็หาหยังอีกแน่นี่มาขายนี่มีแต่ดอกกระเจียวนี่เด้
โดยไม่ใช่ดอกกระเจียว
โอ้เนาะพ่อพี่น้อง
จ้ามาพี่เด้อ
กะทางน้องเพิ่นก็หาดอกกระเจียวเนาะไปขาย
หาทุกอย่าง
หาทุกอย่างอืม
ของป่ายาม
ได้แต่ดอกกระเจียว
แม่นแม่นแม่นมดแดงได้ซะ
มันแดงหาไม่ได้
บ่ได้บ่ <laughs> เฮ็ดอยู่ทางในบ้านน่ะเพื่อนน่ะ
คนแรกอยู่ทาง
ทางทางพุ่นก็มีบ้านบ่
บ้านบ้านนั่น
บ้านนาเพกบ่
อยู่นี่อยู่บ้านนาเพกตัวนี้ทาง
อะไร อะไรเฮาคือบ่จักว่ะทางทางบ้านทางนั้นก็มีบ้านที่ทางไหนดิ
มีเขา
อันนี้จะเป็นหนทางบ้านเนาะบ่
แมนทางนั้นกับแมนได้ทางเข้าบ้าน
โอ้ทางนั้นเป็นทางโอ้อันนี้ทางลัดบ่ มันยังอันนั้นน่ะ โอ้หาบไข่มดแดงอีกบ่ โอ้ <laughs> โอ้โดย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  ก็ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิอ่าซื้อไข่มดแดง อ่าเมื่อพร้อมเนาะนี่ก็บ่จิตก็ได้ แต่ว่าอ่าส่วนใดบ่จิตจะเหมาอันน่ะดอกกระเจียวเนาะพ่อพี่น้อง แม่นแม่นบ่จิตเหมาดอกกระเจียวเนาะอันห้าพันเนาะพี่น้องเนาะเก็บไว้นี่ก่อนเด้อก็ว่าลืมก็เอิ้นเอิ้นใส่ในเด้อนี่เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ไข่มดแดงนี่ของไผ่นี่นะ
สามเจ้านี่สิบห้าพันอยู่นี่
ของไผ่ตัวนี้นะ
เขาอ้ายมันเด้
โอ้
เจ้าก็ซื้อซอยให้กูละกองมัน
ของ <laughs> โอ้น้อยใจเด้มาเซ็นหมอแมงเข่งเพิ่นนี่ตายมาเซ็น <laughs> โอ้ยน้อน้อมาเซ็นเอ้ย โอ้ยน้องพ่อพี่น้องบ่เซ็นเพิ่นน่ะเอาแมงเข่งปะบ่จิตแล้วเนาะ กาเดียวบ่จิตเนาะ
แกเอาไม่แทงปลาเอามาแดงก็ได้
โอ
เด็ด้ไก่ไก่
โดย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 
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำ ซื้อมันแดงซอยได้
โดยก็คืออ้าวบ่มีเงินน้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มันเสนไม่เตกบ่
โอ
เปลี่ยนสะก้อนผู้ใจก่อนพอดีลง
้ โดยโดยโดย โดยก็คือสิได้จ่ายเงินค่าดอกกระเจียวให้กับน้องเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือทางน้องเพิ่นน่ะก็หาเงินอ่าหาดอกกระจอกกระเจียวนี่แหละไป อ่ามาวันวันพักเมาดอกกระเจียวบ่จิตอันน่ะบ่ได้จงให้บ่แสนดอกดอกกระเจียวน่ะบ่ต้องนั่นก็ได้บ่แสนเอ้ย <laughs> ว่าแม่นแล้วก็คือดอกกระเจียวน่ะบ่จิตเมาบ่แล้วก็คือจะให้น้องเนาะ
เมาแล้วเมา
สิบพันเด้อเนาะน้องเนาะโอเคโอเคเอาให้เก็บไว้เด้อตั้งใจทำตั้งใจเรียนก็คืออีก ห้าพัน เนี่ยอ้ายให้น้องเด้อ แม่นแม่นแม่นโดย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 
แถมถ้าเป็นอะไรสิบพัน
โดยโดยอาจารย์ท่านก็มีแต่ว่าดุมันขยันหาแม่นแม่น
ใจดีใจดีกับมือหน้ามาอีกไหม กับมือหน้าอ้ายมาอีกเด้อ
โดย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 อาจังซั่นก็คือว่าเนาะเบิดได้บ่ของของน้องเบิดได้บ่
อ่าซอยแน่มันของน้องกันนี่นี่ของเอื้อยกับซอยแน่ของ
เบิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปจ่ายเงินค่าดอกกระเจียวก่อนจ่ายเงินค่าดอกกระเจียวก่อนเนาะพ่อพี่น้องก็เดี๋ยวไปจ่ายอันน่ะเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ
ซอยแต่ของน้องของเอื้อยกับซอยแต่ด้านหลังเอ้ยไข่หมดแดงนี่จะซอยแต่ของน้อง
ฮะ โดยโดย
จ่ายแล้วนี่
ไหล
จ่ายแล้ว
เดี๋ยวนี่พอจ่ายเขียดตะกี้นี่พอจ่ายเอง
เอื้อยก็ยังได้เงินจ่าย
อันนี้นะ
เออได้พอจ่ายเลย
โอ้ดอกกระเจียวเจ้าจ่ายบ่
เออตัวนี้
โอ้
นี่คอยเอาหนึ่ง
เจ้าเอาบ่โอ้บ่ค่ำก็อยากกินดอกกระเจียวคือกัน
เออ โอ้อยากกินเนาะ พอบ้านเขาบ่ค่อยมีแล้วว่าจิตเดียวนี้
โดยโดย บ่ค่อยมีแม่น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 อ่าเดี๋ยว
ดอกกระเจียวติดนะแม่ บ่แล้วอยากลองเบิ่ง
โดยโดยโดย
จอยบ่ค่ะแดง
อ่าแป๊บหนึงเอ้ย มีแต่หมดแดงพี่น้อง ดอกกระเจียวเนาะอันนี้อันเท่าไรน้องหน้านี่ฮะ สิพันพุ่นบ่นี่น่ะ บ่ เออ คือยิ้มไปเปื่อยแท้นี่เนาะพี่น้อง
แต่ข้าวหมดแดงก็ยังไม่จ่ายด้วยนะเนี่ยหาพันข้าวหมดแดง
เออ แม่นบ่เซนเฮ็ดลืมเด้อบ่เซนนี่เด้อ
หลายหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ดู
จ่าย
เลยเลย โดยอ่าเดี๋ยวบัดเจ็ตก็คือสิอ่าจ่ายจ่ายเงินเนาะจ่ายเงินอันน่ะ ค่า อ่าดอกกระเจียวเนาะโอ้หมุดแดงหมุดแดงครบพี่น้อง หมุดแดงครบบ่จิตเนาะ โดยกระทั่งอันน่ะอ่าน้องเพิ่นเนาะคือของน้องเองเนาะนี่เนาะน้องเขาเป็นคนหาบ่
โดยไหม
กระทั่งนี่สิบพันพี่น้องเอ้ยสิบพันนี่เนาะเดี๋ยวนะบ่จิตก็ชื่อชื่อดอกกระเจียวซอยน้องเพิ่นเนาะกะสิเอาเงินอ่าค่าดอกกระเจียวนี่สิบพันเนาะให้ผู้เป็นแม่แล้วก็อีกสิบพันเดี๋ยวบ่จิตนะให้กับน้องเพิ่นเด้อนะแม่เด้อ
โอ้ย
อ่าให้กับน้องสิบพันเด้อ
ขอบใจเออขอบใจลูกขอบใจ
อ่าขอบใจเด้อขอบใจละว่าวเด้อ
ขอบใจนะบ่าวลูก
โดยก็เอาเงินสิพันไปซื้อขนมกินให้น้องเนาะโอเคอะ
ใจเอางั้นเข้าใจด้วย
นมมือเข้าใจด้วยฮะ
หนบมือดู
โอเคอ่ะน้องหนาโอเค เอาโอเคเปล่า
เอาไหม
เอาไหมน้องหนา
เอา
อึบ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 เออโอเคน้องพ่อพี่น้อง ก็คือสี แนวนี้โอ้ดอกไข่มดแดงนี้ <laughs> โอ้ยน้องพ่อพี่น้องเนาะหืม
เขียดกระจายแล้วบ้าง
โดยโดย ค่าเขียดนี้ค่าเขียดเนี่ยบ่คำเพิ่นยังบ่ทันมาจ่ายบ่ ยังเนาะ
ไข่เป้หมดแดง
อ๋อแม่เป้งหมูแดงพี่น้องคืออ่าสีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวว่าจิตนะสิเอาดอกกระเจียวไปไว้รถก่อนเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวจึงมา นั่นเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจึงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เอาไว้ก่อน โดยโดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีมุกดีใจหลายหลายเนาะ <laughs> อ่าป้าไปนี่ก่อนเนาะพี่น้องอ่า เดี๋ยวสิเอาไข่มดแดงบ่เนาะพี่น้องเนาะซื้อไข่มดแดงก่อน โอ้
เอามาจิตซื้ออะไรมาจิตน่ะซื้อได้เลย
ซื้อแต่ดอกกระเจียวผมกินนี่
เอานี่ไปซื้อพ่อจ้ะ
ยังยัง
ไปได้เขียนหน่อย
อันนี้เท่าไหร่นี่อ่ะ
ขีดน้อยเดี๋ยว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 บัจิตสิไปจ่ายเงินค่าขีดน้อยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวก็จ่ายก็ได้
ฮะเดี๋ยวเอาบัจิตจ่ายให้ก็ได้ โอ้ ตัวไหนอันนี้บ่ โอ้ค่าเขียดน้อยบ่อันเท่าไรตัวนี้
แมนสาวพัด
ชาวพันเนาะพ่อพี่น้อง คืออะไรเนี่ยชื่ออ่าให้บอกคำเพิ่นเนาะ <laughs> ว่า ว่าเชนคือเมาลายแท้ <laughs> เอาเลยอ่ะเดี๋ยวบัจิตนาทีอนาใจค่าเขียนน้อยเนาะค่าเขียนน้อยให้กับเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอเคโอเค
เอาประกันมาจิจ่ายเงินไปหน่อยเนาะ
โดยกาเดียสิเอา
ไข่มันแดงความนี้
เอ่อไข่มดแดงอันเท่าไรนี่
ห้าพัน
อ่าคือสิบห้าพันเนาะโอเคอ่าอ่ารวมกันกับตัวนี้เด้อๆเนาะก็คือเพิ่นกระทอนมาให้พี่น้องเอ้ย โอเคอ่ะ
ตอนเท่าไหร่ได้เนาะมัน
ทอนเท่าไรบ่เดี๋ยวทอนทอนตามนี้เด้อแหละ
เจ้าห้า
<laughs> แม่ แมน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  โอ้คือไข่มดแดงงามแท้นี่เนาะ
วันนี้จะมาวะ
โดยโดยโดยโอเคอ่ะ โดยไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงเนาะที่ว่าซื้อซื้อเมื่อ
สามสิบห้าได้นางเขียดเป็นสาว
เขียดเขียดซาวเขียดซาวแม่นแหละแม่นแหละ <laughs> โดยก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่า บัด โอ้เพิ่นตื้มมานะแม่เป้งนี่ให้เนาะพี่น้อง
เออไฮรถ
เออ เอ๊บโอ้ยโดยฮะขอบใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวเขียดเด้อวันนี้มันเขียดตาย
ฮะโอ้ยฮะขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อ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  เด้อเด้ออ่ะบ่คำ เอาบ่เป็นหยังบ่ครับมา
อ๋อบ่จิตชื่อให้บ่นี่นะโอ้ขอบใจหลายเด้อบ่จิตเด้อ
แม่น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 แต่ว่า
สองมื้อพุ่นแหล้วมื้อนี้
แม่นเบิ่งเด้อบ่คำเด้อมันมีแม่เป้งแม่เป้งหมูแดง
โอ้
แม่นเพิ่นเพิ่นเตรียมให้ก็อย่าให้เพิ่นเอาใส่เด้อเสยเด้อ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
บ่คำต้องเก็บออกเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้ยโอ้ โหหลายเด้พี่น้องมันสิซื้อช่อยผู้ใดนี่เนาะ
ชื่อซอยน้ำมันแดงนี่ฮะ
แมงแข้งพี่น้อง <laughs> อันเท่าไรอันห้าพันบ่โอ้ห้าพัน
พอจะซื้อก่อนละห้าพัน
ห้าสิบสิบห้าเศร้า
ละพัน เบิ่งจะได้ผู้ไปเพิ่นเบิ่งก่อนโอ้โธ่เนาะ
ชาวพันพี่น้องเนี่ยมันแข้งนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมามามันแข้งให้เพิ่นซะเนาะพี่น้องเอาเพิ่นเรื่อยๆอันนี้เนาะ
เอายังมีอีกเหรอ
มันแข้งยังอยู่พี่น้องเออโอ้ยหมูแดงครบพี่น้อง
ไปซ่อนไว้ได้ไปจิไปซ่อนไว้ไปหาหมอไปแล้วหาหมอแล้วมันก็ออกมาอีก
โอ้ยเนาะไม่ค่านี่เนาะ
หมดแล้วบัด
โอ้บ่จิตมาแข้งอีกบ่น่ะ
ไม่ค่าก็ได้ แมนพี่น้องแมนแมนแมน คือหมอมันแข้งว่าแล้วก็โอ้ หามาได้หลายเนี้ตัวใหญ่นะน้องดา หามาแต่ตัวน้อยนี่ก็ได้
ตัวตัวใหญ่แบบจังซั่นบ่
แม่นจะกินตัวใหญ่ไปนั่นบ่คำเอ้ย
แต่มันขาย
โดยก็หมอมันแข้งเบิดเนาะพอพี่น้อง
โอ้หายากแล้วบ่จิได้เพื่อจะได้กินได้นี่
ยังได้บ่แสนยังบ่ทันได้กินในปีนี้นะ
ปีนี้ไว้กินได้
โอ้ย
แต่ว่าปีนี้ไปซัง
เอาบ่แซ่จับกัน
แต่โดนแล้วแหละผมคิดว่าปีนี้หลายปีไว้
หลายปีแล้วแหละ
หลายปีหลายปีหลายปีเนาะ
เนาะ มัว
น้ำแดง มาเก็บ
ยังจะจัน
บ่หมดแล้วจักรจันทร์ จันนะหมดแล้ว เด้นี่ไม่แพง มาเก็บ
เบิดแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยเนาะ
ไข่มดแดงบกอะไรนั่นน่ะ
ฮะ
ห้าพัน
ไข่หมูแดง
คุณบ่
ห้าพัน
เด้ออยู่พี่ก็มีเด้อไข่หมดเด้อ
เอามากองห้าพัน
กองห้าแปดกล่อง
ไปกองพวกกินนี่
เอ้า
ลืม
บ่เข้าใจบ่นี่
ลืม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 อ่าตอนนี้มาสิเนาะแม่นแม่นแม่น
บ่จิตก่อน
ลืมเบิ่งโอเคฮะ
โอ้จิตบ่ จิตลืมบ่ไปหน่อย
แม่นแม่นแม่น เที่ยหลายโพดพี่น้องเอ้ยลืม
ลา ลงวะ
โอ้จะมาไม่ค่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแบบอ่ามาแบบขายแบบนี้หลายอ่ะจังไดก็ขอบใจหลายๆเด้อ อ๋อพี่น้องมาไม่แข่งเนาะ มีแมงแข้งนั่นก็คือไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง
หมดเลย
ใจหลายๆเด้
เด้อเด้อ
ไข่หมดนี่น้องอยากมืออะไรนี่นี่
ซอยเด้อค่ะหมดสาวเลย
จากเมื่อนะ
แม่น
โอ้ย
กล่องใส่น้องเลยเนาะ
ซอยนี่ว่านี่ก็อยากอยากเมื่อเลยนี่สามกองสิบนี่
นี่นี่ ให้อยากมืออะไรนี่
บ่ บ่มีเงินนะพี่น้องบ่จิตบ่มีเงินนั่นน่ะช่อยเด้อหม้อนี่อันน่ะ
ซอยจักสิบพันเนาะ
อันกองเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพัน
มอนนี่สิบพันนี่มอนนี่
เอาอ่าสามกองเด้อสามกองสิบห้าบ่
ซอยเด้อทางนี้เด้อ น้องสาวแล้วก็อยากเมื่อแหละ
แม่นแม่นแม่นโอ้ย
ทำแหละ
มันก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องว่าจิตกะ
ซอยแล้วให้ซอยหมด
แม่นแหละ
ชื่อลายเลยเนาะพี่น้อง
นี่
ชื่อหลายแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
มาขายใหม่เด้อมาแดงอ่ะ
โดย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 
จ้อง ทางนั้นอีกเลย เอ้ยที่บ่แม่นกะเด้
โอ
แม่เอาชมแม่
้ โดยโดยอ่ะสั้นๆก็อ่าโอเค
อ่าขอมาขอบใจหลายๆเด้อขอบใจขอบใจ
โดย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 
เด้สิบพันพอดี
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องอ่าคือสิประมาณนี้แหละก็หลายแล้วเนาะเนี่ยมาหลายแล้วมีแต่ว่าอ่าปันให้คนอื่นนํเนาะ
แม่นแหละ ใจหลายๆเลย
ขอบมาขอบใจ โดยโดยโดยอ่ะ โดยโดยอ่ะจังไดก็สู้ๆเด้อหลายแล้วพี่น้องมีหลอกหลายแล้วพี่น้องเอ้ย โดยโดย
ไปเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อสบายดีทุกคน
เออ โดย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 อ่ะเปอร์เซ็นต์ โดยก็คือนะ
โดยโดยโดย
ที่ประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็คืออ่านี่จะเป็นเงินเงินทอนเนาะพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ กาบอาทิตย์ก็ชื่อนะแมงแข้งเนาะแมงแข้งแน่พี่น้องเอ้ยได้กาอ่าไข่มดแดง ไข่มดแดงแน่พี่น้อง ก็อ่าเบิดหลายเติบอยู่เมาหลอกก๋วยเตี๋ยวพร้อมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้แต่มีแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีอ่าสิเดินทางเมื่อได้ละยังไงก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคนเด้อท่านี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โอเค